ตีเลย เออ นี่ต่อย ต่อย ต่อยอู้เซ เจอหมัดพ่อเซเลย เจอหมัดพ่อเซเลยบ่
อะไรอะไร มาทำไม
เออ
มาทำไม
เจอหมัดพ่อเซเลย โอ้โหกรรมการเม่งเม่งเม่ง เม่งเม่งเม่ง เม่งเม่งเม่ง เออีอีเอบ่ เออีอีเอ เออีอีเอยกที่เท่าไหร่แล้วนี่ฮะยกที่เท่าไหร่เออเออเออ เออนี่ นี่ นี่ เออโอ้ โอ้ ล้มอีกแล้วผู้ต่อสู้ล้มอีกแล้ว <laughs> โอ้ล้มโอ้ท่าถนัดครับผมท่าถนัดครับ ท่าถนัดครับโอ้โห
ท่าอะไรนี่
ยืนเตะไม่ถนัดครับผม นอนเตะเลย นี่หงิกเลย หงิกเลยบ่ลูกนะหงิกเลย หงิกเลย หงิกเลยความสุขของเด็กน้อย เออ เออ จ้าเอ จ้าเอ จ้าเอ
ดูดูดูขาเขา ขาหน้า <laughs>
กระดุมที่แตกลูก ลูก
เจ็บวะนะ
เออเออ
เออ
เออให้จะเป็นอะไรยางนี่ชอบไม่ได้เอาตุ๊กตายางมาให้เล่น เอาตุ๊กตายางมาเล่นไป เอาตุ๊กตา เล่นกับน้องดีๆเล่นกับน้องดีๆเออ
อู้ คือรุนแรงทะลุ
เออเออเป็นมุมแล้วไม่มีทางสู้แล้ว
<laughs>
เออเออเล่นกับพ่อหรือเล่นกับอะไรดีวะเออ เออ เออ นี่น่ะนี่น่ะนี่น่ะ นี่
ดูวิ่งดูวิ่ง
ทั้งเล่น ทั้งเล่นทั้งกลัวนะ เออ เออ
อัดพอแล้ว
เออเออ
เอาแล้วเอาแล้ว
เออ
เลี้ยงเป็นลูกบอลเลยดูแม่เขาดูแม่เขาสังเกตดูแม่เขา
เออ
อู้อู้ เออ เมามันมาก
เฟิร์นเดี๋ยวไปเล่น
ดูนะแม่เขาจะทำอะไร
เฟิร์น
แม่บอกอย่าเล่นใช่ไหม
เฟิร์น จะทำอะไรเนี่ยฮะ
แม่จิ ทำเมืองแม่เขาจะเฮ็ดยัง จะเหมือนตัวสีชมพูไหมแม่จับได้แม่เฟี้ยงทิ้งเลย <laughs> แม่ไม่ให้เล่น ดูตัวนี้จะเป็นยังไง นู่นแม่จับเอาแล้วนู่นดูนู่นน่ะแม่หนูแย่งแล้วนู่นน่ะ
เห็นแม่หนูจะเล่นด้วยแล้วเนี่ย
เอาละเอาละ แม่เขาทำอะไรนู่นน่ะ
แม่ไม่เอาอ่ะ
<laughs> สงสารน้อง <laughs> อะไร ฮะ นู่นน่ะ น้องเขียวรออยู่นู่นน่ะน้องเขียวนอนอยู่
มันไปเล่นกับน้องเขียวไป อ่า เออ เออ
เอาไปแย่งกับแม่เลยไปเออเอา
เออเล่นกับแม่
เออแย่งเอา
เออ
เออ <laughs> แม่จะเล่นของหนูเหรอ
เล่นกับพ่อดีกว่า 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 เออนวดนวดเออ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 
ดู
เออ
เด็กน้อยคนนี้วิ่งไม่เหนื่อยบ้างบอนี่ฮะวิ่งทั่วคอกเลยเนี่ย แรงเยอะจังเลย
เอา ลอดท้อง ลอดเออ
ไอ้ยะ เออ
ใครจะตูดพ่อฮะใครจะตูดพ่อ เอ๊ะ ใครจะตูดพ่อ ฮะ ไปเก็บน้องเขียวมาไปนู่นไปเก็บน้องเขียวมาไปนู่นไปเก็บน้องเขียวมา นู่นน้องเขียว นู่นน้องเขียว นู่นไปเก็บน้องเขียวมา เดี๋ยวลูกนี่ไปเก็บน้องเขียวมานี่ ไปเก็บน้องเขียวมาไป มา เออเก็บมา เก็บมาเร็วเร็วเร็วเก็บมาเร็ว มานี่
เตะมาอย่างนี้ เบิ้ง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  โอ้โหนั่งทับเลยบ่ลูกอู้เอาแล้วนั่งทับแล้ว โอ้ยน้องโดนบูบี้หมดแล้วลูก ฝุ่น
ดูนะดูนะแม่ใบเฟิร์น เออแม่จะจับ
<laughs> โอ้ยเลี้ยงเก่งจังเลยเนี่ยฮะ
พ่อหนูชอบ
ไป หนูจะไปเป็นนักฟุตบอลบ่นี่
พ่อหนูชอบฟุตบอลเนาะ
เออ หนูจะเก่งเหมือนพ่อหนูใช่ไหมนี่ ฮะโอ้โห สุดยอดว่ะ มันหนูจะเป็นนักฟุตบอลบ่เอ๊ะเออ นักฟุตบอลบ่นี่ เออ พุ่นน่ะ เลี้ยงเก่งแท้ดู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 พุ่นน่ะหูจักเอาหอดง่วงเอาหอดขาจับใส่กันเออขาใส่ขาขวาแล้วก็เอาง่วงอันนี้น้ำใดประคองน้ำใด
ขาใส่ขาขวาเนาะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ <laughs> ดูแม่ <laughs> เอาแล้วเอาแล้วแม่เริ่มละแม่เริ่มละ
เฟิร์นเอามานี่ เฟิร์นเก็บมา เก็บมานี่เราเก็บมา เก็บมา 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 เฟิร์นเก็บมาเร็ว
นักกีฬานักกีฬา <laughs> นักกีฬาเมื่อยไหม
ไปแล้ว
นักกีฬาเมื่อยบ่ เอาแล้วโอ้เอาแล้วแม่ทำอะไรนู่นน่ะแม่ทำอะไรตุ๊กตาหนู
เฟิร์นเอามานี่
แม่ทำอะไรเพื่อนเขียวหนู
เฟิร์น
เลี้ยงออกมาแล้วเลี้ยงออกมาจากแม่แล้วดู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 
ขาควงอย่างเงี้ย
เออไม่ให้แม่นะไม่ให้แม่ <laughs> แม่จะทำอะไรเพื่อนเขียวหนู
เก็บมาเพื่อนเก็บมา
เด็กน้อยเหนื่อยแล้ว
เก็บมาเหนื่อยแล้วกินนม
เมื่อยละเมื่อยละ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องบัวชมพูด้วยจ้า